ตอนที่ หก ดึงคืนจากความตาย ในบ้านหลังหนึ่งยามค่ำคืน เต็มไปด้วยความเงียบ ปนเสียงสะอื้นเบาๆ หญิงชราคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่บนเตียง หายใจแผ่วเบาแทบไม่รับรู้สิ่งใด แพทย์บอกกับครอบครัวว่า ให้ทำใจไว้เถิด ท่านคงอยู่ได้อีกไม่นาน ญาติพี่น้องต่างพากันร้องไห้ บางคนจับมือ บางคนสวดมนต์ ทุกคนรู้ว่า ท่านมีศรัทธาแรงกล้าในคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติม หญิงชราคนนี้เคยบอกลูกหลานเสมอว่า ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ให้นึกถึงคุณแม่ไว้ก่อน ท่านจะช่วยเราเสมอ เมื่อเห็นอาการท่านอ่อนแรงลงทุกที ลูกหลานจึงพร้อมใจกันนั่งล้อมรอบเตียง สวดเสียงสั่นพร่า นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ ขอคุณแม่บุญเรือนเมตตาช่วยแม่ด้วย เวลาในห้องนั้นเหมือนหยุดนิ่ง อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างประหลาด แล้วจู่ๆเสียงหายใจที่แผ่วเบา ก็กลับมามีจังหวะชัดขึ้น หญิงชราที่ทุกคนคิดว่าจะสิ้นใจ ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ สายตาท่านมองไปที่ปลายเตียง และมีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า เธอพูดด้วยเสียงเบาแต่ชัดเจนว่า เมื่อครู่ แม่บุญเรือนมาหา ทุกคนในห้องนิ่งงัน หญิงชราพูดต่อว่า ท่านมายืนที่ปลายเตียงในชุดขาวบริสุทธิ์ มีแสงทองเรืองรองรอบกาย ท่านยิ้มอ่อนโยน แล้วพูดกับฉันว่า ยังไม่ถึงเวลา กลับไปก่อน ลูกยังมีบุญต้องทำ หลังจากนั้นไม่กี่นาที อาการของหญิงชราก็ดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ จากคนที่แทบไม่มีลมหายใจ กลับสามารถพูดคุยได้ตามปกติ แพทย์ถึงกับตะลึงเพราะไม่พบเหตุผลทางการแพทย์ใดๆ ทุกคนในห้องต่างน้ำตาไหลด้วยความปิติและศรัทธา หญิงชรากล่าวทั้งน้ำตาว่า ฉันเชื่อแล้วว่า บุญกุศลและเมตตาของคุณแม่บุญเรือนนั้นมีจริง ชีวิตที่ได้กลับคืนมา ฉันจะใช้เพื่อสร้างบุญต่อไป เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเล่าศรัทธาที่สืบต่อกันในครอบครัวว่า คุณแม่บุญเรือนไม่เพียงแต่ช่วยคุ้มครองยามภัย แต่ยังเป็นแสงแห่งบุญที่นำผู้คนกลับจากความตาย เพราะศรัทธาที่แท้ไม่ได้อยู่เพียงในคำสวด แต่อยู่ในหัวใจที่ระลึกถึงด้วยความเคารพอย่างสุดจิตสุดใจ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อรอฟังตอนต่อไปของเรื่องราวแห่งศรัทธาและปาฏิหาริย์จากคุณแม่บุญเรือนนะคะ